สวัสดีครับพวกเราช่อง Design Family แม่ขวัญแล้วก็เด็กๆนะคะ วันนี้เราพามากินใกล้บ้านเรานะครับ คือ The Bridge นะคะ นี่นะ The Bridge 1958 อยู่สายไหมอยู่ตรงข้ามสายไหม 56 นะ แต่ตรงนี้มันซอยอะไรไม่รู้เหมือนกันอะแต่ตรงข้ามสายไหม 56 นะคะ หาไม่ยาก มันจะเป็นตึกๆนะ 3-4 คูหานะเขาแต่งแบบเป็นสไตล์อังกฤษเลยยิ่งเป็นช่วงแบบ พวกเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่เขาตกแต่งสวยมากที่นี่นะ ข้างในสวยมาก เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าข้างในเขาตกแต่งยังไงและมีอะไรให้กินบ้างไป โอ้ที่นี่มุมถ่ายรูปเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย ใครที่แบบว่าอยากจะมาฉลองคริสต์มาสหรือปีใหม่นะคะ แนะนำที่นี่เลยนะ The Bridge ค่ะ อยู่ตรงข้ามสายไหม 56 นะคะ อยู่ตรง เขาเรียกว่าตรงข้ามกับปั๊มปตท.สายไหม 56 เลยอะ มาไม่ยากก็มีที่จอดรถอยู่ด้านหน้านะคะ เป็นลักษณะตัวตึกๆนะ 3-4 คูหา 2 ชั้น เขาทำแบบว่าเป็นพื้นที่ที่แบบสวยมาก มีห้องส่วนตัวด้วยนะ คือสามารถจะจัดเลี้ยงจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆ 5 คน 10 คน หรือว่าจะเป็นครอบครัว 5 คน 6 คนนะคะ เขามีหลายห้องแล้วก็หลายโซนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศแต่ละจุดแต่ละโซนกันนะคะ รับรองว่าถ้าทุกคนได้มาต้องชอบที่นี่แน่ๆ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ ใครกดแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะ เผื่อใครอยู่โซนนี้หรือว่าอยากจะหาที่ที่สวยๆบรรยากาศดีๆ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ ไปค่ะ เฮ้ย นี่คือบ้านเราเองที่อังกฤษ <laughs> ใช่เปล่าไม่ใช่นะคะ เคยเห็นแต่ว่าเขา เพื่อนที่ต่างประเทศเนาะเขาต่างตกแต่งบ้านช่วงคริสต์มาสเนาะเขาจะมีไอ้นี่นะ นี่ พวกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็เตาผิงอ่ะเป็นไงเนี่ย
เหมือนพวกเตาผิงเนาะ แต่ว่าบ้านเรา
อืม
คือไม่หนาวจ้ะร้อนร้อนมากเตาผิงคงไม่ต้องใช้นี่นะบรรยากาศเหมือนแบบว่าอยู่ต่างประเทศเลยไม่มีบ้านต่างประเทศอย่างเขานะคะเราก็มาอาศัยร้านอาหารหรือคาเฟ่สวยๆเอานะคริสต์มาสไม่รู้จะไปไหนแนะนำที่นี่เลยจริงๆบรรยากาศได้มากแต่คุณคงต้องโทรจองเอานะที่ The Bridge นะคะตรงข้ามกับซอยสายไหม56แต่ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบว่ามันไม่ได้เป็นซอยเป๊ะๆอะเนาะ
เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนเขาบอกข้างบนมี
เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนนะแล้วก็การสไตล์ตกแต่งอะไรพวกเนี้ยคือสวยจริงๆคือถ้าเกิดคนชอบถ่ายรูปนะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่ตัวบ้านขนมปังนะคะ เขามีเป็นเวิร์กช็อปทำนะ มีเซตนี้ 650 บาท ทำเป็นตัวบ้านขนมปังเลย แล้วก็มีพวกไอ้ตุ๊กตาอะไรพวกนี้ 650 ไว้ฉลองคริสต์มาส นี่ห้องนี้คือห้อง Sky Room ห้องเห็นท้องฟ้า โอ้โห สามารถจัด meeting นะ meeting เพื่อนๆ ฉลองปีใหม่ พวกนี้ได้เลยนะคะ นี่ประมาณ 10 ที่ได้นะ สวยอ่ะทุกคน
อืม ว่ามี
นัดเพื่อนๆมาปาร์ตี้ที่นี่กัน ฉลองคริสต์มาสปีใหม่ที่นี่ได้นะคะ The Bridge นี่มองไปข้างนอกนี่ก็สวยนะ คนละโทนกันเลยอ่ะ เป็นสีขาว เขาแบ่งเป็นโซนนะ ข้างหน้าก็คือตัวไว้
ก็สวยนะ
คือห้องสีขาว
คือคุ้มค่าเลย
อันนี้สีขาวสีฟ้า อันนู้นก็จะเป็นเหมือนแบบ โอ้พื้นที่เขาเยอะมาก
วิวถ่ายรูปเยอะมาก
เหมือนกัน แต่ว่าอาหารน่าทาน แต่เขาก็จะมีพวกช็อกโกแลต มีอะไรแบบอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก คนที่ชอบถ่ายรูปอะบอกเลย แค่เฉพาะค่าถ่ายรูปนะ ก็คุ้มเกินราคาแล้ว ทีนี้เราพาไปดูอาหาร แล้วก็ดูเครื่องดื่มกันดีกว่าไป ซานตาคลอส
ผมถ่ายรูปเยอะจัดกัน
ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนเลย ซานตาคลอสหน้าเล็กมาก เราเลยกลายเป็นหน้าใหญ่ <laughs> เหมือนเอลฟ์เลยไปมาตัวเล็ก <laughs> กาแฟมาแล้ว นี่ทีรามิสุนะคะ ทีรามิสุ มาเคียโต้ใช่ไหม นี่ครับ ช็อกโกแลตเย็นปั่นของเด็กๆ ขึ้นมา ช็อกโกแลตเย็นปั่นมาแล้ว น่ากินเปล่า
แต่เย็นก้อน
เข้มข้นหวานมัน ไม่หวานมาก อร่อยมากเลย ดูดิมันแบ่งเป็น layer สีสวยมากเลยอ่ะ นี่ แล้วดูลูกบลูเบอรี่ นี่บลูเบอรี่สดนะครับ แล้วก็อันนี้ช็อกโกแลต อร่อย มีความหวานๆเปรี้ยวๆ เขาตกแต่งจานนะ เราเอาบลูเบอรี่สีม่วง <laughs> จานก็ม่วงด้วย แล้วก็มีแยมบลูเบอรี่ใส่มาด้วย น่ารักเชียว อาหารที่นี่ก็น่าทานมากนะคะ เราให้ดูเมนูนะ อาหารเขาเยอะมาก พามาดูอาหารกัน แต่ว่าแค่ดูในเมนูแล้วก็ดูที่คนอื่นเขาสั่งมานะ เขามาทานอาหารเยอะมากเลย อาหารเขามีเยอะมาก แล้วก็หลายรูปแบบมาก มีทั้งไทยทั้งอังกฤษนะคะ ถ้าใครมาก็ห้ามพลาดเผื่อท้องมาทานอาหารด้วยนะ
แม่ขวัญ อร่อยมาก
เข้มข้นไหม
เจ้มจน เฮ้ย แบบนี้
ร้านน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่าลืมมานะคะ ที่ The Bridge นะคะ ตรงข้ามซอยสายไหม 56 นะ บรรยากาศร้านน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นแบบสไตล์อังกฤษเนาะ ใครที่ชอบสไตล์นี้นะคะ ก็แวะมาถ่ายรูป มาทานอาหาร แล้วก็มาทานเครื่องดื่มกันได้นะคะ วันนี้นะคะเราทีมครอบครัว Design Family ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับเราด้วยนะ เดี๋ยวรอบหน้าพาไปเที่ยวไหนอีกนะคะ ก็จะได้รู้กัน แต่ว่าวันนี้ฝากร้านนี้ไว้ในดวงใจด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย